RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive.rmutp.ac.th ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับเข้าสู่รายการ Side Story นะคะกับดิฉันวิมลพันธ์อภเวศค่ะเช่นเคยค่ะเราเจอกันทุกวันจันทร์และวันอังคารนะคะทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RMUTP Live ค่ะรับฟังผ่านทาง YouTube และ Facebook นะคะ RMUTP Live สามารถเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายเสนอแนะรายการกันได้นะคะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 29 สิงหาคมนะคะคุณฟังกำลังติดตามรับฟังรายการ Side Story ค่ะในช่วงแรกเป็น Daily Story ค่ะมารู้จักกับการลดน้ำหนักแบบ IF นะคะว่าคืออะไรค่ะแล้วก็ใครที่เหมาะจะใช้วิธีนี้กันบ้างค่ะส่วนช่วงที่2นะคะเป็น New Story ค่ะไปฟังข่าวจากฮ่องกงค่ะที่ขณะนี้กำลังเผชิญกับปัญหาประชากรลดลงต่อเนื่องเป็นปีที่2ซึ่งอาจเป็นผลมาจากมาตรการควบคุมการระบาดของโควิด -19 นั่นเองค่ะ คุณฟังค่ะในช่วงของ Daily Story ค่ะมารู้จักกับการลดน้ำหนักแบบ IF กันนะคะว่าคืออะไรและใครที่เหมาะจะใช้วิธีนี้กันบ้างค่ะคุณฟังท่านไหนที่กำลังคิดจะลดน้ำหนักแบบ IF หรือกำลังทำอยู่แต่ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่หรืออาจมีการไม่สบายประปรายระหว่างทำ IF ด้วยนะคะค่ะวันนี้ทางรายการนะคะมีรายละเอียดของIF มาฝากกันนะคะ ค่ะการลดน้ำหนักด้วย IF มีหลักการอย่างไรแล้วก็มีข้อควรระวังที่บางคนควรหลีกเลี่ยงไปใช้วิธีลดความอ้วนแบบอื่นไหมเพราะหากว่าทำ IF อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ค่ะเอาเป็นว่ามาเช็คให้ดีๆไปพร้อมกันเลยนะคะ การลดน้ำหนัก IF หรือ Intermittent Fasting นะคะก็คือการกำหนดให้ร่างกายนะคะกินอาหารได้เพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็ปล่อยให้ร่างกายอดอาหารในระยะเวลาหนึ่งเพื่อให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะขาดน้ำตาลจะได้ดึงเอาไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกายมาเป็นพลังงานซึ่งจะนำไปสู่การลดความอ้วน ได้นั่นเองนะคะ โดยหลักการแล้ว IF ก็มีเงื่อนไขสำคัญอยู่ 3 ข้อด้วยกันคือ 1. ต้องงดอาหาร 1 มื้อในแต่ละวัน 2. หลีกเลี่ยงการกินอาหารมื้อดึก และ 3. กินอาหารตามปกติในช่วงเวลาไดเอท 8 ชั่วโมง อย่างไรก็ตามนะคะ รูปแบบการทำ IF ยังมีให้เลือกหลายแบบ เช่น Lean Gains นะคะ หรือสูตร 16:18 ค่ะ IF แบบนี้จะกินอาหารใน 6 ถึง 8 ชั่วโมง แล้วก็อดอาหารเป็นเวลา 10 ถึง 16 ชั่วโมง โดยทำเป็นประจำทุกวัน ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ คนจะนิยมทำสูตรนี้นะคะ ต่อกันด้วย Fast Five ค่ะ IF ในรูปแบบของ Fast Five เหมาะสำหรับสายโหดนะคะ เพราะจะมีช่วงเวลาของการกินอาหารเพียง 5 ชั่วโมง และอดอาหาร 19 ชั่วโมงต่อเนื่องค่ะ ถัดมาที่ Eat Stop Eat นะคะ การทำ IF ในรูปแบบนี้นะคะ จะมีช่วงเวลาของการอดอาหารตลอดทั้งวัน เป็นเวลา 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ โดย 5 วันที่เหลือนะคะ สามารถรับประทานได้ตามปกติ รูปแบบการลดน้ำหนักจะคล้ายๆวิธีด้านบนค่ะ คือมีช่วงเวลาที่กินอาหารได้ตามปกติ 5 วัน แต่ต้องอดอาหาร 24 ชั่วโมง ต่อเนื่องให้ได้ 2 ครั้งต่อสัปดาห์แต่ว่าสูตรนี้ไม่ถึงกับให้งดอาหารเลยทีเดียว เพราะวันที่ fast เราก็ยังสามารถกินอาหารแคลอรี่ต่ำประมาณ 500 ถึง 1,000 กิโลแคลอรี่ต่อวันได้ และสุดท้ายนะคะ IF ในรูปแบบของ ADF ก็คือการอดอาหารแบบวันเว้นวันนะ ซึ่งจัดว่าเป็นวิธีค่อนข้าง hardcore เพราะต้องอดอาหาร 1 วัน กินอาหาร 1 วัน แล้วกลับมาอดอีก 1 วัน แต่เหมือนกับ IF สูตร 5:2 นะคะเพราะในวันที่ fast เราก็สามารถกินอาหารแคลอรี่ต่ำได้ แต่ต้องกินให้น้อยที่สุด เท่าที่จะน้อยได้ค่ะ แม้ว่าการลดน้ำหนักแบบ IF จะนิยมทำกันในวงกว้าง แต่ก็มีข้อจำกัดที่อาจส่งผลต่อสุขภาพได้นะคะ โดยเฉพาะในคนกลุ่มผู้เป็นโรคกระเพาะอาหาร เพราะการอดอาหารอาจจะทำให้อาการที่เป็นอยู่นะคะกำเริบได้ค่ะ ผู้ป่วยโรคลำไส้แปรปรวนเช่นกันนะคะ ที่ควรรับประทานอาหารเป็นเวลาเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้อาการกำเริบ ผู้ป่วยที่ผ่าตัดกระเพาะอาหารหรือผ่าตัดทางเดินอาหารอื่นๆ เพราะโดยปกติแล้วจะรับประทานอาหารได้ไม่มากอยู่แล้ว หากว่าอดอาหารไปอีกก็อาจจะขาดสารอาหารแล้วก็เสี่ยงที่ร่างกายจะได้รับพลังงานไม่เพียงพอนะคะ ผู้ป่วยเบาหวานนะคะ เพราะว่าในช่วงที่ fasting อาจจะส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดที่เสี่ยงต่อการกำเริบได้ค่ะ หรือหญิงตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรที่ควรได้สารอาหารครบครัน เด็กและวัยรุ่นที่ควรได้สารอาหารครบครันเช่นกัน แล้วก็เป็นวัยที่ใช้พลังงานมาก ส่วนผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอสุขภาพไม่สมบูรณ์ซึ่งเป็นกลุ่มที่ไม่ควรอดอาหาร ผู้ป่วยโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง ผู้ที่มีภาวะหรือเคยมีภาวะกินผิดปกติ ผู้ที่เคยได้รับ บาดเจ็บทางสมองมาก่อนหรือมีอาการไม่สบายจากการที่สมองได้รับการกระทบกระเทือนและผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือต้องกินยาบางอย่างสม่ำเสมอควรปรึกษาแพทย์ก่อนทำ IF นะคะทีนี้มาดูกันต่อนะคะว่าอันตรายของการลดน้ำหนักแบบ IF มีอะไรบ้างค่ะอันดับแรกเลยนะคะก็คือ หิวโหยค่ะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่หัด IF แล้วก็เพิ่งเคยจำกัดเวลารับประทานอาหารอาจรู้สึกหิวหรือแสบท้องในช่วงแรกๆบ้างนะคะนอกจากนี้หากผ่านช่วงเวลาอดอาหารไปสักระยะนะคะความหิวจะทำให้รู้สึกโหยหาอาหารมากขึ้นเรื่อยๆค่ะจนแทบทนไม่ไหวเลยทีเดียวข้อถัดมาก็คือกินมากเกินไปก่อนถึงเวลาอดธรรมชาติของร่างกายคนเราก็จะหลั่งฮอร์โมนที่ทำให้รู้สึกหิวยิ่งหลังจากผ่านอะไรหนักๆมาเช่นงานยุ่งมากเครียดหรืออดอาหารเป็นเวลานานจะทำให้รู้สึกหิวหนักมากและเมื่อถึงช่วงที่กินอาหารได้ก็อาจจะกินเยอะจนเกินไปและในเวลาหิวน้ำตาลตกฮอร์โมนความเครียดหลั่งมากจะเกิดความรู้สึกอยากกินอาหารรสหวานหรืออาหารจังฟู้ดต่างๆที่ให้พลังงานสูงด้วยนะคะแล้วก็อาจจะทำให้หงุดหงิดปวดศีรษะซึ่งอาการนี้มักจะเกิดกับคนที่ทำ IF ในช่วง 2-3 วันแรกหรือบางคนอาจจะมีอาการเป็นสัปดาห์โดยเฉพาะในคนที่มักจะมีอาการปวดศีรษะง่ายนะคะก็จะเป็นปกติอยู่แล้วก็เสี่ยงจะเจออาการดังกล่าวมากขึ้นในขณะที่ fasting มีปัญหาที่ระบบย่อยอาหารการได้รับอาหารในเวลาที่แตกต่างไปจากปกติอาจส่งผลต่อระบบย่อยอาหารในร่างกายบ้างซึ่งอาจจะทำให้มีอาการคลื่นไส้ปวดแสบท้องหรือมีอาการท้องผูกมีอาการนอนไม่หลับเนื่องจากความหิวเป็นสาเหตุต้นๆที่ทำให้เรานอนไม่ค่อยหลับและคนที่เพิ่งเริ่มทำ IF ได้ไม่นานนะคะร่างกายยังปรับตัวไม่ค่อยได้ก็ย่อมนอนกระสับกระส่ายได้มากขึ้นและในช่วงที่อดอาหารนะคะร่างกายจะขับน้ำและโซเดียมออกทางกระเพาะปัสสาวะซึ่งหากไม่ดื่มน้ำมากๆและไม่ยอมกินอะไรเลยก็เสี่ยงเกิดภาวะขาดน้ำในร่างกายดังนั้นควรจิบน้ำบ่อยๆนะคะโดยเฉพาะคนที่ดื่มน้ำน้อยอยู่แล้วนอกจากเสี่ยงภาวะขาดน้ำแล้วนะคะภาวะขาดสารอาหารก็เสี่ยงอยู่ในผู้ที่ทำ IF เป็นเวลานานๆโดยเฉพาะคนที่เลือกกินอาหารที่ไม่ได้ให้สารอาหารครบตามหลักโภชนาการคุณฟังคะจริงๆแล้วการทำ IF อย่างถูกหลักการก็ช่วยลดน้ำหนักได้จริงและก็ยังดีต่อสุขภาพหัวใจนะคะเพราะช่วยลดไขมันในเลือดช่วยปรับสมดุลระดับน้ำตาลในร่างกายดังนั้นหากใครสนใจที่จะใช้วิธีนี้ลดน้ำหนักอยากให้ศึกษาข้อมูลดีๆนะคะและถ้าเป็นไปได้ก็ต้องปรึกษานักโภชนาการหรือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนจะดีมากเลยนะคะเพื่อให้การลดน้ำหนักครั้งนี้ได้ประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่าผลกระทบนะคะแต่ถ้าใครอยู่ในกลุ่มที่ควรทำ IF หรือกังวลเรื่องผลข้างเคียงต่อร่างกายแนะนำค่ะให้ลดน้ำหนักด้วยวิธีอื่นที่เหมาะสมกับตัวเราจะดีกว่าค่ะ เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการในช่วงของ New Story นะคะไปฟังข่าวจากฮ่องกงกันบ้างนะคะค่ะคุณฟังคะที่ขณะนี้ ก็เผชิญกับปัญหาของประชากรลดลงต่อเนื่องเป็นปีที่2ซึ่งอาจจะเป็นผลมาจากมาตรการควบคุมการระบาดของโควิด -19 กันนะคะคุณฟังคะนับตั้งแต่การประท้วงต่อต้านรัฐบาลฮ่องกงเมื่อ3ปีก่อนส่งผลให้ประชากรตัดสินใจย้ายออกจากฮ่องกงกันเพิ่มขึ้นโดยปีนี้มีชาวฮ่องกงย้ายออกไปมากกว่า 113,000 คนคิดเป็นสัดส่วน 1.6% และเป็นตัวเลขประชากรที่ลดลงมากที่สุดนับตั้งแต่ฮ่องกงเริ่มเก็บข้อมูลสำมะโนประชากรมาในระยะเวลา 60 ปีมานี้ขณะที่ข้อมูลเมื่อปีก่อนหน้านะคะประชากรฮ่องกงลดลง 0.3% โดย 89,200 คนย้ายออกจากฮ่องกงส่วนปี 2020 นะคะชาวฮ่องกงย้ายออกไปราว 20,900 คนข้อมูลสถิติประชากรล่าสุดของประชากรฮ่องกงลดลงจากระดับ 7.41 ล้านคนมาอยู่ที่ 7.29 ล้านคนอ้างอิงจากข้อมูลของสำนักงานสำมะโนประชากรและสถิติฮ่องกงค่ะ เมื่อต้นปีนี้นะคะนักวิเคราะห์หลายคนได้ให้ทัศนะไว้ว่าการลดของประชากรฮ่องกงนั้นเป็นผลมาจากความวุ่นวายทางการเมืองและมาตรการควบคุมโควิด -19 ที่เข้มงวดของฮ่องกงนะคะขณะที่โฆษกรัฐบาลฮ่องกงให้เหตุผลของการลดลงของประชากรนะคะว่าเป็นเพราะฮ่องกงมีผู้ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่น้อยลงเท่านั้น ลูซี่จอร์แดนอาจารย์ด้านสังคมสงเคราะห์จาก University of Hong Kong ที่พำนักอยู่ฮ่องกงมานาน 10 ปีนะคะเปิดเผยกับ VOA ว่า เป็นที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่าการอพยพย้ายออกมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นในอัตราเร่งเมื่อยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 พุ่งสูงขึ้นเมื่อปีที่แล้วและปรากฏการณ์พายุลูกใหม่ระลอกที่ 5 ที่กำลังจะมาถึงฤดูหนาวปลายปีนี้นั่นเป็นเพราะว่าจังหวะการยกย้ายครั้งใหญ่อย่างกระทันหันของฮ่องกงจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงก่อนแล้วก็หลังคลื่นการระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่ซึ่งสิ่งที่ทำได้ก็เพียงแค่นั่งมองปฏิทินผ่านไปและไปร่วมงานเลี้ยงอำลาเพื่อนฝูงเท่านั้นนับตั้งแต่การระบาดของโควิด -19 ในช่วงต้นปีค.ศ. 2020 ทางการสาธารณสุขของฮ่องกงใช้นโยบายโควิดเป็นศูนย์ที่พุ่งเป้าจัดการตัวเลขผู้ติดเชื้อด้วยมาตรการที่เข้มงวดกับประชาชนอาทิห้ามการพบปะรวมกลุ่มการติดตามตัวคนใกล้ชิดผู้ติดเชื้อและมาตรการเคอร์ฟิวสุดเข้มสำหรับประชาชนและผู้ประกอบการสัมมาชีพต่างๆมีการบังคับใช้มาตรการกักตัวผู้ติดเชื้อที่กินเวลานานกว่า จะสามารถกลับเข้าพื้นที่ในเมืองได้เมื่อเร็วๆนี้นะคะจอห์นลีผู้บริหารสูงสุดของฮ่องกงก็ปรับเวลากักตัวเหลือ3วันจาก7วันและจอร์แดนคิดว่าปัจจัยนี้จะมีผลกับการโยกย้ายอย่างยิ่งขณะที่ตัวเลขการย้ายออกของชาวฮ่องกงสะท้อนถึงความจริงที่ว่าเป็นเรื่องยากสำหรับการกลับเข้ามาอยู่ในฮ่องกงเช่นกันดังนั้นยังมีปัจจัยอีกมากในการตีความหมายของตัวเลขสำมะโนประชากรใหม่นี้ส่วนสตีเฟนตงวัย 42 ปีที่ย้ายสำมะโนมาอยู่แคนาดานะคะเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาก็บอกว่าเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในฮ่องกงทำให้ต้องตัดสินใจยกย้ายหลังการประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยเมื่อปี 2019 ทางการฮ่องกงจับกุมผู้ประท้วงหลายพันคนและเข้าปราบปรามผู้เห็นต่างทางการเมืองสื่ออิสระและองค์กรด้านสังคมต่างๆขณะที่จีนบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติในฮ่องกงภายใต้กฎหมายใหม่นี้ห้ามการแบ่งแยกดินแดนการบ่อนทำลายการก่อการร้ายและการสมรู้ร่วมคิดกับกองกำลังต่างชาติพร้อมทั้งโทษสูงสุดคือจำคุกตลอดชีวิตหากถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงส่วนเจสสิก้า หว่องนะคะวัย 26 ปีย้ายจากฮ่องกงมาอยู่ที่นครโตรอนโตแคนาดาเช่นกันค่ะเธอบอกว่าเหตุผลหลักของการย้ายประเทศมาจากการพิจารณาถึงคนรุ่นหลัง ฉันยังไม่แต่งงานและอยากจะวางแผนไว้แต่เนิ่นๆ โดยเฉพาะภายใต้สถานการณ์การเมืองที่เป็นอยู่นี้ในแง่ของการศึกษานั้นเธอบอกว่าการเข้าเรียนมหาวิทยาลัยในฮ่องกงเป็นไปอย่างจำกัดในช่วงไม่กี่ปีมานี้ผู้ประท้วงต่อต้านรัฐบาลปะทะกับตำรวจปราบจลาจลในพื้นที่มหาวิทยาลัยอย่างน้อย2แห่งในฮ่องกงในช่วงปี 2019 ทำให้มีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดอย่างมากตามสถานศึกษาในฮ่องกง มหาวิทยาลัยเปรียบเสมือนระบบสังคมขนาดย่อมการปิดกั้นผู้คนออกไปดูเหมือนเป็นการปกป้องนักศึกษาก็จริงแต่ในเวลาเดียวกันนักศึกษาจะสูญเสียโอกาสในการเรียนรู้และแยกแยะความผิดชอบชั่วดีไปด้วยค่ะด้านสำนักงานด้านการศึกษาฮ่องกงออกแนวทางใหม่เมื่อปีที่แล้วระบุถึงมาตรการที่จะตักเตือนนักเรียนนักศึกษาที่มีแนวคิดโค่นล้มอำนาจและมีการแทรกแซงจากต่างชาติซึ่งสอดรับกฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่อีกทั้งยังมีการเปิดสอนวิชาบังคับที่เกี่ยวกับกฎหมายความมั่นคงฉบับดังกล่าวนะคะในมหาวิทยาลัยในเดือนพฤศจิกายนปีก่อนด้วยค่ะ คุณฟังคะวันนี้เวลาในรายการ Side Story หมดลงแล้วนะคะ กลับมาติดตามรับฟังได้ใหม่ทุกวันจันทร์และวันอังคารทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร รับฟังผ่านทาง YouTube และ Facebook RMUTP Live นะคะสามารถเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายเสนอแนะรายการกันได้นะคะวันนี้ต้องลาคุณฟังไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะสวัสดีค่ะ
RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive.rmutp.ac.th ครับ